สวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่องตามฮอยเกษตร ทาง FC ทางยูทูบเนาะ แล้วก็ FC ทางติ๊กต็อกช่องสมหมายสายเกษตร มื้อนี้เฮามีภารกิจบางอย่างอยู่กับโพนปลวกจอมปลวก เกี่ยวหยังกันกับโพนปลวกจอมปลวกในมื้อนี้เนาะ ก็คือเฮามาทำการขุดจาวปลวกเด้อพี่น้อง มาเบิ่งว่าหน้าตาจาวปลวกมันเป็นจั่งใด มื้อนี้มากับทีมงานของเฮา แนะนำตัวซะก่อน ชื่อว่าจั่งใดครับ
สวัสดีครับ ชื่ออู๊ดครับ
ชื่ออู๊ด มื้อนี้เฮามาหยังครับ
ขุดจาวปลวกครับ
ขุดจาวปลวก เฮาเอาจาวปลวกไปเฮ็ดหยังครับ
ไปเฮ็ดจุลินทรีย์จาวปลวกครับ
อ๋อ เฮ็ดจุลินทรีย์จาวปลวก แล้วเฮาเอาไปใช้ประโยชน์ในเรื่องหยังครับ กับจุลินทรีย์จาวปลวกนี่
ให้ไก่กินครับ
ให้ไก่กิน ไก่กินแล้วเป็นจั่งใดครับ
แข็งแรงครับ
อ๋อ แข็งแรง หน้าแดงอ่องต้องแม่นบ่ เอาหน้าตาจาวปลวกเป็นจั่งใดครับ พาพี่น้องไปเบิ่งกันนะ หน้าตาจาวปลวก โอ้ อันนี้ นี่บ่จาวปลวก ก้อนน้อยๆ หนึ่ง เอาก้อนใหญ่ๆ ให้พี่น้องเบิ่งกันนะ นี่ จับพี่น้องเบิ่งกันนะ ก้อนใหญ่ๆ ที่เฮาขุดขึ้นมา โอ้ นี่ไงครับ จาวปลวก นี่ พี่น้องบ่เคยเห็นจาวปลวก มันเป็นจั่งซี้เด้อ จาวปลวก เป็นหน้าตาคล้ายๆ กับจาวมะพร้าว มีกลิ่นบ่ครับ มีกลิ่นบ่เอาดมให้พี่น้องเบิ่งกันนะ
มี
มันเป็นกลิ่นจั่งใด จาวปลวก
กลิ่นคือเห็ดครับ
กลิ่นคือเห็ดเนาะ เอาขุดหาเบิ่งกันนะ มันสิได้อยู่บ่ มื้อนี้ได้เกือบคุหนึ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับจุลินทรีย์จาวปลวก เฮาเอาไปใช้ประโยชน์ในการเลี้ยงไก่เด้อพี่น้อง จุลินทรีย์จาวปลวกเท่าที่เฮาใช้มาเนาะ ก็หลายปีแล้วละ หลายปีแล้วที่เฮาใช้มา ผลปรากฏว่าการที่เฮานำไปใช้ในการเลี้ยงสัตว์ โดยเฉพาะการเลี้ยงไก่ มันก็ช่วยให้ไก่เขาใหญ่ไว แข็งแรง หน้าแดงอ่องต้องเนาะ เปอร์เซ็นต์การรอดสูง คือการเฮานำจุลินทรีย์จาวปลวกไปใช้ผสมอาหารให้ไก่กิน ไก่เขาใหญ่ไว หน้าแดงอ่องต้อง เปอร์เซ็นต์การรอดสูง แล้วก็ที่สำคัญอีกประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันสิไปช่วยในระบบย่อยของสัตว์เนาะ โดยเฉพาะไก่ จากที่ทดลองเกี่ยวกับไก่มาเนาะ ขี้ไก่บ่เหม็น โปรตีนที่เฮาใช้ในการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่เนี่ย ถึงแม้โปรตีนจะสูงส่ำใดเนาะ จากอาหารเนี่ย ถ้าร่างกายของไก่บ่สามารถดูดซึมไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ เขาขับถ่ายออกมากลายเป็นขี้ไก่ที่เหม็น ประโยชน์ที่เขาในการดูดซึมไปได้อย่างเต็มที่ก็คือเฮ็ดให้ไก่เขาใหญ่ไวแข็งแรง เพราะว่าเขาสามารถดูดซึมสารอาหารต่างๆ ที่เฮาเอาใส่ในการเลี้ยงไก่เนี่ย ไปใส่ในร่างกายเขาได้อย่างเต็มที่ เขาไปใส่ได้อย่างเต็มที่ เขาก็ใหญ่ไวแข็งแรง แล้วก็ขับถ่ายออกมามันก็มีแค่กาก ก็เลยขี้ไก่ก็เลยบ่เหม็น ในภาคการเกษตรเฮาก็เอาไปผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง รดน้ำต้นไม้เนาะ ปลูกหมากไม้ ปลูกผักประเภทกินหมากกินผล อยู่ในเข่งในขวดน้ำก็ได้กินหน่วยกินหมาก ก็ด้วยจุลินทรีย์จาวปลวกบวกสังเคราะห์แสง ก็เป็นการนำสิ่งที่มีอยู่เอามาใส่ให้มันเป็นประโยชน์ โอ้ เมื่อยแม่นบ่ <laughs> เมื่อยแม่นบ่ <laughs> สำหรับพี่น้องที่สนใจแนวทางของเฮาเฮ็ดการเกษตรแบบผสมผสาน แนวทางการพึ่งพาตนเอง เน้นใส่สิ่งที่มีอยู่ให้มันเป็นประโยชน์ เฮาบ่สามารถที่จะอธิบายหรือพาพี่น้องเฮ็ดให้เป็นให้ได้ภายในคลิปหรือ EP เดียว ถ้าพี่น้องสนใจแนวทางของเฮาก็กดติดตามไว้ แล้วมาเรียนรู้ไปนำกัน สำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม มาเรียนรู้ไปนำกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอา สวัสดีครับ